สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้ครูก็จะมา บอกวิธีในการให้ปุ๋ยบำรุงสำหรับผู้ที่รับต้นไม้ไปนะคะ ก็จะเป็น คู่นี้นะคะ สำหรับไม้มงคลวันนี้ 2 ชนิดนะคะ ก็จะครูได้โพสต์ไปนะคะ แล้วก็ลงในคลิปรีวไปแล้วนะคะ ทั้งโพสต์แล้วก็ลงไป ทีนี้จะมาไลฟ์สรุปให้นะคะ ผู้ที่รับไปแล้วก็เพื่อนๆของเรามือใหม่ก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ท่านที่กำลังรับชมแล้วก็มาชมย้อนหลังด้วยสำหรับวันนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้าครูนะคะต้นนี้เราเรียกว่าแก้วสารพัดนึกนะคะ เป็นต้นไม้ยอดนิยม ยอดฮิตตลอดกาลนะคะ ด้วยอาการดูแลของเขาก็ไม่ยุ่งยาก ใบของเขามีความสวย มีลักษณะเด่นเฉพาะตัวนะคะ เหมือนพลาสติกเลยนะคะ ใบของเขาก็จะมีความมันวาว ก็จะคล้ายๆกับ พลาสติกบางท่านนะคะ เข้ามาซื้อต้นไม้ถามครูว่ามันของจริงหรือของปลอมนะครูนะคะต้นนี้สวยมากๆนะคะ ก็เป็นของจริงนะคะ อันนี้แก้วสารพัดนึกสำหรับผู้ที่สั่งครูมานะคะ เพราะว่าครูจำหน่ายให้ในราคาต้นนี้ก็250 บาทนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง นะคะ ต้นหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้คือรวยล้นฟ้าใบด่างนะคะใบด่างอันนี้ดอกมาแล้วนะคะ กำลังปริ่มดอกสวยมากๆนะคะ ต้นนี้ปกติ แค่ต้นเล็กๆแค่นี้ถ้าในกระถาง สีดำๆนะคะเขาก็จะจำหน่ายกันอยู่ที่ราคา180แล้วนะคะ อันนี้ก็ไปพร้อมกับกระถางเซรามิกเลยนะคะ เซรามิกเอานำไปตั้งโต๊ะทำงานนะคะ เพื่อดึงดูดความโชคดีนะคะ อันนี้ก็จะ รวยล้นฟ้าใบด่างนะคะก็ท่านที่รับไปเนาะ สำหรับ2ชนิดนี้ทีนี้ปุ๋ยบำรุงที่ครูให้ไปนะคะ ก็จะเป็นคู่นี้ คู่นี้มันเป็นตัวนี้เราเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงต้นไม้มันจะมีไนโตรเจนสูงนะคะ เวลาที่เรานำไปนะคะ ก็สามารถใช้กับ ไม้ทั่วๆไปได้ เป็นไม้ที่ ใบสวยนะคะ ถ้าต้องการให้ใบสวย ใบมันวาวนะคะ แล้วก็ แตกหน่อแตกกอเร็วให้ใช้คู่นี้เลย ใครที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถใช้ได้เลยนะคะ และที่ครูจะบอกต่อไปนะคะ ก็ให้เราเตรียมน้ำเอาไว้นะคะ น้ำ1 ลิตรให้เราใช้แบบนี้นะคะ มองเห็นไหมคะ น้ำ1 ลิตรต้นไม้ที่รับไปให้เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้1ช้อนแกงนะคะก็ให้เทแบบนี้ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ1ช้อนแกง ใส่ลงไปนะคะในน้ำ1ลิตร และก็ตัวนี้ เขาจะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมีไนโตรเจนสูงนะคะแล้วก็จะใส่อีก1ช้อนแกงเหมือนกันนะคะ ก็แค่นี้เองนะคะเป็นปุ๋ยน้ำที่ครูให้ไป เสร็จแล้วเราก็ รดราดนะคะรดราดลงไปที่ต้นไม้ของเรานะคะ ก็คือได้แบบนี้แล้วนะคะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ครูให้ไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็เป็น ปุ๋ยบำรุงนะคะผลิตภัณฑ์บำรุงเป็นอินทรีย์อีตัวอัดเม็ดนะคะพอดี หมดไปครูยังไม่ได้กรอกนะคะอันนี้ก็เป็นแบบผงๆก็ให้เราใส่แบบนี้ นะคะ1ช้อนแกง1ช้อนแกงประมาณ สักกระถาง6นิ้วนะคะแต่ถ้ามันเป็น ใหญ่ขึ้นเราก็ตักโรยได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์รับรองนะคะถ้าใช้แบบนี้มันต้นไม้มันจะงามนะคะเราก็ใส่ลงไปโรยลงไปได้เลยนะคะอย่างนี้ตักขึ้นมา1ช้อนแกงนะคะแล้วก็โรยไปรอบๆพอดีนะคะกระถางประมาณนี้ก็จะ1ช้อนแกงแต่ถ้ากระถางใหญ่ๆอย่างที่ ครูให้ไปนะคะกระถางใหญ่ตัวนี้ก็2ช้อนแกงนะคะ2ช้อนแกง1เดือนใส่2ครั้งนะคะ1เดือนใส่2ครั้งก็ตัวนี้ นะคะ2ช้อนแกง1เดือนใส่2ครั้งเสร็จแล้วเราก็จะ รดราดไปด้วย ไอตัวน้ำเมื่อกี้นี่แหละที่เราผสมมาไว้นะคะ แบบนี้ลดลงไปได้เลยนะคะก็ลดลงไปได้เลยนะคะทุกคนอ่ะ ลดอย่างนี้ได้เลยลดชุ่มๆโชกๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อย่างนี้นะคะให้มันไหลแบบนี้ได้เลย แล้วเรานำน้ำตัวนี้ ฉีดทางใบอีกนะคะก็ฉีดพ่นทางใบ เอาน้ำตัวเมื่อกี้นี่แหละฉีดพ่นทางใบรับรองนะคะต้นไม้ของเราก็จะ สวยงามใบเขียวใบมันวาวนะคะ แตก หน่อแตกกอเร็วจะสังเกตว่ามันจะแตกหน่อเร็วนะคะตัวนี้ก็ให้ใช้สูตรนี้ที่ครูให้ไปนะคะตามนี้เลยนะคะปุ๋ยบำรุงที่ให้ไปก็ท่านที่รับไปครูให้ตัวนี้คู่หนึ่งนะคะให้ไปคู่หนึ่งเสร็จแล้วถ้าเราจะไปขยาย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถไปขยายได้นะคะขยายเอาไว้ใช้ทั้งปีเลยก็เตรียมน้ำเอาไว้1ขวดนี้1ขวดแล้วเราก็เติมลงไป1/4ของน้ำเปล่าเอาหัวเชื้อนี่แหละนะคะเสร็จแล้วเขย่าขวด กลิ้งกลับขวดไปวางไว้ตรงที่มีแสงนะคะแสงแดดให้มันส่องทั่วถึงเราจะได้จุลินทรีย์เอาไว้ใช้ทั้งปีนะคะขวดนี้เอาไปขยายได้นะคะ แล้วมีอะไรอีกถ้าเราจะเปลี่ยนดินให้เขาก็ให้เป็นดินที่มีความโปร่งนะคะความโปร่งแบบนี้ได้เนาะ มะพร้าวสับนะคะมีเพอร์ไลท์ใครมีเพอร์ไลท์ใช้เพอร์ไลท์นะคะแต่ถ้าเราไม่มีเพอร์ไลท์ ให้เราใช้เป็นดินใบก้ามปูแทนเพอร์ไลท์เพื่อให้มันมีความโปร่งนะคะเสร็จแล้วก็จะมีมูลไส้เดือนแบบนี้ได้นะคะก็จะใช้ปลูกตัวแก้วสารพัดนึกอยู่ในอะโลคาเซียนะคะเขาจะไม่ชอบน้ำแฉะเยอะใน1สัปดาห์ก็ให้ลดประมาณ 1-2 ครั้งพอนะคะเพราะว่าถ้าเราลดชุ่มแฉะมันจะทำให้ใบของเขาเปื่อยเหลืองนะคะเขาไม่ชอบน้ำเยอะตัวนี้ก็ให้สังเกตดูถ้า วัสดุปลูกด้านบนมันแห้งเราค่อยลดน้ำลงไปนะคะสำหรับแก้วสารพัดนึก ส่วนตัวรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้า ตัวนี้ ก็ไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ1สัปดาห์ก็ลดประมาณ 1-2 ครั้งเหมือนกันเพราะว่าเขาอยู่ในตระกูลไม้อวบน้ำนะคะไม่ต้องลด แฉะนะคะก็เหมือนกับรวยไม่เลิกนั่นแหละนะคะ ดิน ระบายน้ำได้ดีเหมือนกันนะคะที่รับไปเนาะ ตามนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็อาจจะมีตัวนี้ที่ครูให้ไปนะคะแล้วก็จะมีตัวปุ๋ยบำรุงนะคะแค่นี้ นะคะสำหรับไม้2ชนิดนี้ ชื่อก็คือแก้วสารพัดนึกและ รวยล้นฟ้าใบด่างนะคะมีคำถามไหมคะท่านที่กำลังรับชมและมาชมย้อนหลังถ้ามีคำถามใดๆก็ ใต้คอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวครูมาตอบให้เนาะสำหรับ ต้นไม้นะคะเพจนี้นะคะก็จะสอนมือใหม่นะคะสร้างรายได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นไม้มงคลเนาะไม้มงคลทั่วๆไปเป็นว่านซะส่วนใหญ่นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสนใจอะไรอย่างไรก็ทักหาครูนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ